สองจะขยับจ่ายเลยไหลให้ครับโอ้โหแต่ขาได้สวยครับทางด้านสารพีวางมาที่หมายเลข66ครับส่วนที่เบอร์14จะขยับได้ไหมโดนประกบใจนะครับตัวนี้ไปที่16โดนงัดครับเนี่ย
นี่ครับ
ตัดลูกนี้ครับออกเส้นข้างไป
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดว่นครับ
โอ้โหนะครับได้พักยาลงมันนะครับในน้ำได้ท่าจากฟ้าฝนด้วย
นี่ครับวันนี้ ก็ อยู่ที่โรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมครับ
สนามไม่แฉะกับกระควรครับ
มาดูฟุตบอลครับ นี่ครับก็จะ เตะ
เริ่มหนักเลยครับรองเท้า
เตะบอลวันแม่ครับนี่ครับ
ผมกระตาดังจิ้มดินนะครับเริ่มนะครับ
ประจำปี 2567 ครับ
ดูเกมครับดูเกม อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับต้องลองทีมเอาใจช่วยเลยครับ
นี่ครับ ก็ที่
ลิกเบียดกันไว้
โรงเรียนก็จะจัดทุกปีครับนี่ครับ
เห็นว่าใจในครับใจในจะพลิกตัวได้ไหมครับมันเลข14มองเพื่อนเล็กเพื่อนเล็กยิงบอลลงได้ให้ แต่ถ้าสารพิษแล้วมีจักรยานผ่านประกันหลังนั้น
ถ่ายให้ดูบรรยากาศครับ
ได้ไหมโอ้โหประกบกันสุดยอดกันจริง
เมื่อกี้ก็ ฝนตกมาปรอยๆครับ
ดูกันด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วครับนี่ครับ
นี่แหละครับนักกีฬาก็เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ได้ปะทะกันคนครับแต่เป็นจังหวะที่
นี่พี่น้อง
ต้องเซตต้องวิ่งนำแต้มนะครับ เป็นลูกตั้งเตะนะครับเริ่มเกมกลับมาใหม่ครับทางด้านเบอร์2ศรีบุรพา
นี่ครับ
ไปดูว่าปีนี้นะครับ
บ้าน ศรีบุรพาเจอ
จะเป็นอย่างไรนะครับแต่เชียร์กันทั้งสองทีมครับทำหน้าที่เป็นกลางอยู่แล้ว
สารพีหมู่ 6ครับ นี่ครับ
แฟนๆนั้นขอบคุณเหลือเกินครับไม่ทิ้งกันได้เชียร์ทุกทีมกันเลยทีนะครับเพื่อการรอมอบรางวัลนะครับ
โอ้โห ออก
นั่งลุ้นเชียร์คู่ชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีกันจริงๆครับ6-2ตรงไหนครับทางหน้ามือสองครับสีบุรพาขยับลูกนี้ครับขยับลูกนี้ริมเส้นจัดทางที่ติดบล็อกครับออกเส้นข้างไปครับได้ทุ่มครับ ได้ทุ่มจ่ายเส้นไปเรื่อย ทุ่มกับหลังเลยครับนี่ทางหน้ามือสองสีบุรพาให้ จ่ายในวางให้ที่20จะขยับจับผ่าน ยังได้ครับแล้วนั่นเป็นเรื่องของมือสองครับมือสองวางริมเส้นเลยครับลูกนี้ให้ ลึกไปครับ จ่ายกลับคืนครับเนี่ยติดทางด้านมือสองสองแต่ไปลูกนี้ก็ไม่ผ่านทางด้านคนนึงก็บวกวางไปครับ วางไปหน้ากัดไปเลยครับ โอ้ตะข่ายไกลครับ จะเป็นลูกตั้งแต่กลับมาใหม่ครับตอนนั้นโมหกครับสารพี ประการหลังสารพีเปิดครับวางให้หมายเลข14ครับ ไม่ผ่านครับศีรษะของด้านบน2 สมใจลูกนี้ครับเปิดได้ไปที่หมายเลข10ครับไปที่7 7 7 7 4 7ครับหมายเลข47วางให้ ไม่ยอมให้ผ่านนะครับเนี่ยกลับมาที่หมายเลข16โอ้โหบอลลึกครับเกี่ยวติดอยู่ครับเนี่ยคล้องบอลอยู่ได้ ยังครองบอลอยู่ได้ครับทางด้านคนเล่นของสารพีสารพีจัดกระชากผ่านได้ทำไมกัน1 2 3ไปที่สารพียังครองบอลโดนแย่งไปนะครับ โอ้โหตันเกมกันจริงๆครับคุณลุกผมรับคุณรับผมส่งนะครับเนี่ยนะครับทั้งสองทีมน่าจับตามองกันเลยทีเดียว สมศักดิ์ศรีครับผู้ชิงชนะเลิศ ท่านผู้ชมนั้นนั่งไม่ติดที่นะครับคุณนี้ลุ้นครับสองทีมกันเลยทีเดียวครับ ดูจะพลิกตัวได้ไหมครับตัวเร็วของหมู่สองนะครับเนี่ยไม่ยอมให้ผ่านครับหมายเลข9มิดฟิลด์ตัวฉกาจนะครับเนี่ย ของหมู่หก แต่ทุ่มกันลูกนี้ของตอนนั้นหมู่สองได้ทุ่มครับทุ่มขยับลูกนี้ตรงประกบอยู่ครับหมายเลขสอง ทุ่มไต่เส้นไปเรื่อยครับ ทุ่มไกลครับทุ่มในให้ มันได้ลงมาบอลลงลูกนี้จังหวะนี้ไปที่ทางด้านสารพีสารพีจะขยับ ได้ไหมครับจะคลองบอลอยู่ครับทางด้านเจนบอลว่าให้หมายเลข16ครับ ไปที่ทางด้านสารพีจะผ่านตัวนี้ลูกนี้ยังคลองบอลอยู่นะครับตัดสินใจครับลูกนี้ยังคลองบอลอยู่ครับเบอร์47 47วางข้ามฟากไปไม่ผ่านครับการหลังตัวหลักในครับดูในก่อนทางด้านสารพีสารพีหาช่องทางแล้วแต่ว่าจะหาช่องทางที่จะมองเพื่อนในเพื่อนครับคลายกับหลังครับ หน้าตันครับตะคายกับหลังวางบอลลูกนี้สปีดไปไม่ผ่านครับประกันหลังของหมู่สองครับ หลังของหมู่สองวางไปติดครับทางด้านสารพีสารพีสารพีหมายเลข13ครับสารพียังคลองบอลอยู่ได้สารพียังคลองบอล
เก็บเด้งเก็บเด้ง
เอาไปครับลูกนี้ในลูกฟรีคิกครับ ให้หมู่สองทีมบุรพาได้
เสก ลงหน่อยเสกจอกก่อนจอกลงก่อน เร็วจอกมาก่อน
บุรพาได้เปิดครับนี่ลูกฟรีคิกลูกนี้กึ่งกลางสนามครับ
นี่ครับ ตาสีบุรพา
เปิดไปที่หน้าประตูครับลูกนี้ของทางด้านหมู่สองครับไม่ผ่านศีรษะครับประกันหลังโอ้ลูกนี้
นี่ครับ นี่ครับ
ผมสลับมาเบาๆว่าทางด้านสารพีครับเบอร์ 6ตะวันลูกนี้
จัดเลยครับ
อีกให้จะผ่านประกันหลังได้หรือไม่ครับจะครองบอลอยู่ได้ทางด้านสารพีครับเคาะคายกับหลังมา อุ้ยลูกนี้ฟาวครับ ติ้วเลยครับเนี่ย โอ้ต้องเตือนนะครับเหลืองครับ ทางทิศใต้กำลังย่างไก่ย่างหมูนะครับควันขโมงเลย โอ้ที่ขยะเผาขยะ
โน่นเนี่ยแกมกามสนามโกโจนเมนเลย
ฟรีคิกลูกนี้ครับทางด้านหมู่หกครับสารพี
โตมาเลย
ได้เปิดฟรีคิกครับ ทำหน้าที่จนสุดความสามารถกันเลยทีเดียวครับสองทีมครับ เปิดลูกนี้ไม่ดีก็ไม่ตรงกรอบครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกัน รอฟ้าฝนให้ตกนิดๆหน่อยนะครับให้จบคู่นี้ก่อนครับคู่มันนะครับ และการมอบรางวัลก่อนนะครับฟ้า อยากให้ฝนอยู่แต่ขอให้จบสิ้นการมอบรางวัลก่อน
เดี๋ยวครับ บึบบึบนี่นะพี่ มาเดนเนอร์ ตรงนิดนิดอะเอียงนิดนิดได้เอียงนิดนิด
ขอบคุณจริงๆครับพี่น้องนะครับเรายืนชมนั่งชมกันให้สบายให้จบคู่นี้จนมอบรางวัลนะครับอย่าทิ้งกันครับดูเกมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ เปิดเกมมาจากสีบุรพาสองครับวางให้ ไม่ผ่านก็นี่ทางด้านสารพีกัดลูกบอลลูกนี้ครับออกเส้นข้างไปเป็นลูกทุ่มของหมู่สองครับ
เกียร์เตือนทีไว้
นี่อยู่ในการแข่งขันในครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ 0-0 อยู่ขณะนี้ครับคู่ชิงชนะเลิศพุทธศักราช 2567 นะครับวันแม่แห่งชาติ
เนี่ยพี่นาทีอ่ะ
จบสิ้นในวันนี้
เวียเมียนนี่เนาะ ไม่ใช่นะ ของเวียเมียนนี่ก็จองอันนี้
เราดูน้องกันด้วยไล่น้องออกมาด้วย
30อย่างเร็วเนาะ30 35นี่อัมพีเหรอ
ในฟ้าลูกนี้ของหมู่สองได้อีกที่ครับ
15 นาทีเหรอ
เปิดในปลายตีนก็มี ทางด้านสารพี หาช่องทางเรียงบอลเข้าในครับสารพียังได้สารพีคายบอลให้ บอลกลับมาที่หมายเลข13ก็สารพียังได้สารพีกินบอลลึกไปที่สารพียังครองบอลอยู่ครับเปิดให้ โอ้โหดักบอลจังหวะที่เกือบเสียหลักกันยังได้ครับทางด้านผู้เล่นของหมู่สองนักครองบอลอยู่ครับเบอร์2วางไปติดวางไปติดกลับมาที่ล็อกทำไปดูบ้าง ขยับลูกนี้ครับ เจ้าของเรียกคุณน้องออกด้วย เดี๋ยววิ่งไปไปโดนกัดนะครับอันตรายต้องฉีดวัคซีนอีก เจ้าของนะครับเรียกออกด้วย ถ้าไม่ใช่เจ้าของนี่มันจะง้ำ
ติ๊ก นี่ ไลฟ์สดหนู FCG หนู บังกลมไลฟ์สด
ไปดูตั้งแต่จากเขตประตูครับของท่านหมู่สองศรีบุรพาเกมการแข่งขันของคู่ชิงชนะเลิศ
ไลแมนดูนะไลฟ์สดอยู่นะนี่
ไลฟ์สดนั่นนี่
ไลฟ์สดอยู่นะนี่
เปิดเกมครับจากบ้านหลังของมือสองมือสองวางให้ ส่งมาให้จากกระดับว่าในรถยังได้ครับทางนั้นสารพีพิจารยืดแต่เบาจะพลิกตัวตีบอลตรงนี้แล้วจังหวะนี้
ยิง โอ้โห
โอ้ยเสียหลักก่อนครับ
โอ้ครับ
สภาพสนามเริ่มจะแฉะนิดนึง
นี่ครับ
โดนจะได้เอ้ยโดนเยี่ยมเลย
ฟ้าก็ครึ้มมาครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับครับไม่ว่าจะเป็นสอง
ไม่แน่ใจครับว่าจะตกมาอีกหรือเปล่าครับ
ทางด้านหมู่หก
นี่ครับ
เปิดเกมครับโค้ชท่านเบอร์สองครับ
โอ้ยภาพของเอ๊ะภาพของ
จ่ายฉีกให้ครับท่านเบอร์สองครับเปิดปากมาที่
นี่ครับ
เบอร์สองยังครองบอลอยู่ครับ ดูในครับดูในแผนในครับประกันหลังของเบอร์สองสองสกัดบอลลูกนี้
เก็บดึงเลย
ไม่ผ่านครับเบอร์13มัน ลึกไปครับลูกนี้ โอ้สังเกตกันจริงๆครับ หาช่องทางที่ใครจะทำตูได้ก่อนนะครับนี่คู่ชิงชนะเลิศหวังลึกเลยครับนะเบอร์สองเบอร์สองขยับไป ไม่ผ่านประกันหลังครับ
เสกเก็บบอลเก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่นเก็บบอลก่อน ใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้กุ
เสกใจเย็นหน่อย
ขาครับแม่ตรงนี้ไม่ดีครับติดแต่เบอร์สองได้
ไอ้ฟุกไล่ฟุกไล่อย่าให้ไปเก็บเยี่ยม
ดูหาจังหวะที่จะเจาะทางได้ไหมครับ
เก็บ
นิดเดียวครับฟาวครับ
เสกบ้างเสกบ้างบังบอลบังบอล บังไว้บังไว้
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ